เทคโนโลยีเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งค่าให้มีการพัฒนาตลอดเวลา และการเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ล่าสุดของ Apple ที่มาพร้อมกับชิป M5 ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นการก้าวข้ามสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกครั้งชิป M5 ถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เชื่อมั่น และมีความถือถอนสูง และมันมีการติดตั้งแกน CPU จำนวน 10 คอร์ ซึ่งเป็นการปรับปรุงที่ยิ่งใหญ่จากรุ่นก่อนหน้าอย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้ที่ Apple จะเปิดตัวชิป M5 Pro และ M5 Max ในปี 2026 ซึ่งจะเป็นการเพิ่มเติมในการสนับสนุนการใช้งานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอุปกรณ์ หน้าของ Apple ชิป M5 มีการแบ่งออกเป็น CPU ด้านการประมวลผลด้วยประสิทธิภาพสูงสุด Performance และ CPU ด้านการประมวลผลแบบประหยัดพลังงาน Efficiency ซึ่งทำให้มันมีประสิทธิภาพการประมวลผลแบบหลายเทรดดีขึ้นถึง 15%เมื่อเทียบกับชิป M4 ที่มาก่อน และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้มันมีความสามารถในการประมวลผลภาระงานแบบเทรดเดียวอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นการเปิดแอป เล่นเกม และตอบสนองต่อการทำงานทั่วไปในชีวิตประจำวัน เมื่อมาทดสอบความสามารถของชิป M5 ด้วยโปรแกรม Geekbench 6 มันได้คะแนนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งด้านความเร็วและการประหยัดพลังงาน ซึ่งทำให้มันเป็นอีกก้าวสำคัญของ Apple ในการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยคะแนน Single Core ที่ได้ไป 4,263 คะแนน มันเป็นสถิติคะแนนสูงสุดสำหรับอุปกรณ์ประเภท Mac และ PC ในฐานข้อมูลของ Geekbench และมันยิ่งเป็นความล้ำหน้าอย่างยิ่ง เมื่อเทียบกับชิป M4 Max และ Ryzen 9950X 3D ของ AMD ที่มีคะแนนน้อยกว่า แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่มีอยู่ชิป M5 ยังมีความสามารถในการประมวลผลแบบ Multi-Core ด้วยคะแนน 17,862 ซึ่งเร็วขึ้นประมาณ 20%เมื่อเทียบกับชิป M4 ที่ติดตั้งใน MacBook Pro รุ่น 14 นิ้วรุ่นปี 2024 แต่ยังเทียบไม่ได้กับชิป M4 Max ซึ่งมีคะแนนสูงกว่า ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามันมีความสามารถในการประมวลผลที่ยิ่งใหญ่และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ Apple ยังติดตั้งชิป M5 ใน iPad Pro รุ่นใหม่ด้วย และมันได้คะแนน Single Core จาก Geekbench ที่ 4,175 ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ Apple กำลังพยายามขยายขอบเขตการใช้งานของชิป M5 ไปยังอุปกรณ์อื่น ๆ อีกด้วย และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจการเปิดตัวชิป M5 ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ Apple กำลังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่มีความสำคัญมากจะมีคนเห็นด้วยหรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการใช้งานอุปกรณ์หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วหรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตหรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตหรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคอ และเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ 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 มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวะ ติประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ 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 มีคนเห็นว่ามา และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ มีคนเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น